ครับผมเอาเอามาดังเลย
เพชรอารุณอำนาจเดชพี่เอ
ครับ
ยังไงบ้าง
ผมยกเป็นต่อให้แพ้เรียบร้อย
เท่าไหร่เป็นต่ออะไรพี่เอราคา
มีห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งอ่ะ
ก่อนจะขึ้นไปยกสี่ไปไหนพี่
กลางยกสี่เราไปลองเขาจริงเราจะโดนเขาน็อกแต่ตัวนี้ผมรู้อยู่แล้วมวยตัวนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ อ่า มันเคย
เดี๋ยวมันก็ขึ้นของมันมาอีกอะมาอีกมันมาอีก
แต่ถ้าถ้าใครจำได้ไฟท์ที่เจอเพชรลีลา
อ่าใช่ ใช่ครับใช่ครับ
วันนั้นโดนนับกับชนะน็อกอ่า
ใช่ใช่ครับ โอ้ตายแล้วมวยอย่างนี้ไม่ให้เด็กชนะ ไม่ให้เด็กความตั้งใจเด็กเลยอ้า
อัดฉีดเท่าไหร่พี่
อาชีพประมาณแสนหนึ่ง
อืม แต่ว่ากรรมการเขามองว่าไม่ไม่ชูมือให้อะนะ
ใช่เขาไม่ให้ก็ไม่เป็นไรครับ
อ่ะ
ไฟหน้าทำฟอร์มอ่ะ
เพชรอารุณโอ้โห
วันนี้หาเงินใช้หนี้ให้ก่อน
ยังไงบ้างน้อง
ก็เสียดายว่าเป็นต่อ
มองว่าเราผ่านไหม
ปลาแต่ว่ายกสี่ไปโดนแข้งซ้ายก็ไม่ไม่ทันบังครับก็จุกนิดนึง
ก่อน แล้วก่อนชูมือเรามองว่าเราเราแพ้ไหม
แต่แต่ว่า ผมดูว่าชนะครับเพราะว่าผมใส่เร่งตั้งยกไปยก
เออ เราเราว่าเราทำมาเราทำมาได้แล้ว
ครับผม
อืม ก็ถือว่าเสียดายทีมกันนะ
ครับผมเสียดายมาก
เป็นรองเยอะแล้วกลับ
เป็นต่อกันด้วย กลับมา
เบียดกลับขึ้นมาเอาวันนี้ฝากแฟนคลับนะ
ก็ขอโทษ พี่น้องทางบ้านทุกคนก็เต็มที่เลยครับวันหน้าไม่ใช่ของเราสักวันมันต้องมี
อืม ยังไม่สุดสักที
ครับผม
ชนะแพ้แพ้มา ยังไม่ชนะต่อเนื่อง
ใช่ครับไป
อืมวันนั้นนี่เราโดนก่อนแล้ว
สองไฟแล้วโดนแล้ว
สองไฟต์แล้วไฟต์ก่อนนี่เราแพ้เสือคิม
ที่โดนแบบนี้ ครับผม
วันนั้นนี่จะชนะแล้วเราไป
ใช่ใช่
ไปหยุดโดน วันนี้ก็ถือว่าก็ยังไม่ไม่ชนะ
ใช่ครับ
อืม
ยังไม่สุด
ยังไม่สุดยังไม่สุด อ่า เดี๋ยวก็ต้องรอให้กำลังใจกันไปอ่ะ
แต่ฟอร์มปีใหม่หน้า
สู้ครับผมสู้ๆต่อไปเนาะ
ครับผม
นี่ครับ อายุเท่าไหร่แล้วไฟต์นี้
แปด
อ่าสิบแปดก็ยังวงอายุอีกเยอะเลย น้ำหนักมีปัญหาไหม
ก็คงจะเพิ่มเยอะกว่านี้ก็ไปนี้ไม่ไหวแล้วครับผม
ต้องหนักต้องเยอะกว่านี้หน่อย อันนี้มันยังลดเยอะอยู่
ครับมันโตโตเริ่มโตเลย
น้ำหนักเท่าไหร่ดีอ่ะเผื่อเขาดูแฟนคลับเผื่อโปรโมเตอร์เขาดูอยู่
ร้อยสิบแปด
เออร้อยสิบแปด
ครับผม
นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูผู้ชนะเพชรอรุณบอกว่ายังไม่ยัง
เดชสวัสดีครับอำนาจเดช
ทางทางทางวัดหกหมื่นเจ็ดพันบาท
อ่ะ
นี่หกหมื่นเจ็ด
อ่า
เฮ้ยเอาวันนี้ในรูปเกมทั้งหมด
พันบาท โอเคเพื่อนเพื่อนผมให้ไอ้คนนั้นสองหมื่นอีกคนให้สองหมื่น
อ่าไม่เป็นไรถามอำนาจเดชก่อน
แล้วก็หัวหน้ามันให้สองหมื่น
วันนี้แบกน้ำหนักด้วยอะไรด้วย ขึ้นไปนี่ มีความมั่นใจไหมตอนแรก
มีมีเต็มที่ครับอยู่แล้วความมั่นใจครับ
เต็มที่นะ แล้วเลือดน่ะไปโดนอะไรมา
คงจะเป็นศอกครับ
ยกไหน
ยกสามยกสามครับ
แต่ใจยังไม่ถอด
ครับ
ที่มุมมาใครวันนี้
มากับพ่อกับ
พ่อบอกว่าไง
ก็
ห้าม ห้ามยอม
ครับห้ามยอม
ลุยต่อ
ครับ
แหมยกเกิดอะไรขึ้นยกยกสามหรือยกสี่ที่เอาเขาเกือบนก
ยกสี่ต้นยกสี่
ยกยกสี่
ยกสี่
ครับ
อ่า
เขาเกิดทิ้งตัวแต่ว่ายกห้าออกมานี่เขายังมีฮึดนะเพราะเขาได้อัดฉีดเป็นแสนมา
ครับ ครับ
มีฮึดขึ้นมา
เขาได้ใหญ่เขาได้ใหญ่
ยกห้านี่เราเราเราพูดถึงเราป้องกันอย่างเดียวเลยนะ
อืมใหญ่มาก ครับ มัน
ยังไงช่วงนั้นหมดไหมถามจริง
มันก็มันสู้แรงเขาใหญ่ครับ
ใหญ่มันใหญ่เพราะว่ามัดต่อมัดทีต่อทีมัน
ครับ
มันมันใหญ่กว่า
ครับ
มันหาปนไม่มีที่ไหน
หักปากกาเซียนเลยพี่
เออ เอาเป็นวันนี้ฝากไอ้ขอบคุณใครบ้างครับผม
ก็ขอบคุณนายกโมดครับขอบคุณทีมงาน
ครับ
มาช่วย
นาโชต
แล้วก็พ่อ
อ่าฮะ
ก็พี่พืชก็ก็
ด้วย
อ่า
ที่ช่วยช่วยกันนะครับทีมงานครับ
วันนี้มารายการนี้ไม่ผิดหวังนะ รายการศึกมาวินนะ
ครับผม
ถือว่าได้อัดฉีดกลับบ้านไปหกหมื่นบาท
หมื่นเจ็ดพันบาท
ฮะ
อืมหกหมื่นเจ็ดพันบาท
หกหมื่นเจ็ดพันบาท
อ่ะพี่ด้วงถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของอำนาจเดชวันนี้เป็นไงบ้างคนนี้
ครับก็มาช่วยเคลียร์น้องเขา
เด็กคนนี้ ก็ถือว่ามันใจสู้นะ
ครับครับ
มันสู้ทุกไฟต์เลยเนี่ยชก
สู้สู้เพราะน้ำหนักเขาน้อยกว่าคู่ต่อสู้
อ่า
ห้าปอนด์นะครับ
ครับ ก็ถือว่าโอเคนะ
ก็น้องก็โอเคโอเคอยู่
อ่าอ่าทีนี้มาคุยกับพ่อหน่อยเป็นไงบ้างวันนี้มันตาเห็นหน้าดำคล้ำเครียดแต่เมื่อเช้าแล้ว
นี่เองก็มาของคนพ่อลูกอ่ะ
มันทำมันทำดีแล้วแล้วอันนี้
ครับ ถือว่าโชคดีนะมาสองคนเนี่ยปกติอ่าเข้ากรงมาอย่างนี้มาสองคนผมบอกแล้วโอกาสรอดไม่มีนะแต่วันนี้เราก็ถือว่า
โชคดี มามามาเจอเนี่ยพี่ด้วงก็แกก็คนบ้านเดียวกันก็มาช่วยกัน
อ่า มาช่วยกันมาดันกันไปถือถือว่าประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม ครับผม
อ่ะฝากฝากขอบคุณใครบ้างแล้วก็ฝากติดตามด้วย
ก็ขอบคุณเพื่อนทุกทุกๆคนเลยที่แรงเชียร์ทุกๆคนเลย
อ่า
แล้วพี่ด้วงขอบคุณ
ครับ
ตั้ง
แล้วอำนาจเดชตอนนี้ซ้อมอยู่ไหนเอาหลัก ๆ เลยเอา
พร้อมกับผมเกียรติไปดิน
ซ้อมบ้าน
ครับ
ไม่ได้ซ้อมอยู่อ่ะนายกมนเลยไหม
ไม่พร้อมที่บ้านที่บ้านผมเอง
อ่า นี่คือเอามันต้องเอาข่าวจริง ๆ เราจะได้ไปเสนอนำข่าวให้
ครับผม
ทีมงานอะไรนะพ่อ
เกียรติไปดินครับ
เกียรติไป
อ่าเกียรติไพรินนะ
อ่า
อ่า โอเค จะได้รู้ว่าหลายคนก็คิดว่ายังอยู่ตรงนั้น อ่าไม่เป็นไร เอ้าอำนาจเดชฝากแฟนคลับอีกครั้งหนึ่ง
ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่มีให้ผมครับ
อ่า
แล้วไฟหน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
โอเค ได้เงินกลับบ้านได้แผลกลับบ้านด้วยได้เลือดกลับบ้านด้วย โอเคน้องใจ bye bye <laughs> โอเคครับ
ปากกาเซียนแล้วปากกาเซียนเนี่ย